สวัสดีครับพี่ๆชาว Legend of YMIR ทุกท่านนะครับ วันนี้ผม PWFCH Channel ก็กลับมาแล้ว วันนี้เราจะพาไปปลดล็อกจุดสำรวจนกชมวิวกันนะครับผมซึ่งของรางวัลเยอะแยะมากมายเลยนะ เนี่ยจุดชมวิวตัวนี้ได้ถึงนกแดงกันเลยนะครับผมผมจะพาไปชมยกเว้น map Ragnarok แล้วก็ map เวลสี่สิบห้านะที่ผมยังไปไม่ได้ แต่ผมจะมีภาพไว้ให้ต้องขอบคุณพี่ๆจาก Facebook นะครับผมที่นำภาพมาให้ผมจะให้ credit ไว้ด้านล่างนะครับ ใครสามารถไปดูได้ แต่คลิปวิดีโอนี้จะพาวิ่งทุกจุดเลยนะครับเนี่ยทุกจุดใน map ตรงเนี้ยที่ผมไปมาเนี่ยว่าอยู่ตรงไหนบ้างเดี๋ยวพาไปดูในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับก่อนไปชมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผม พี ดี เอฟ Channel ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับถ้าอยากสนับสนุนกันก็สามารถส่ง SEED ได้นะลิงก์อยู่ใต้ description นะครับเอาละครับ map แรกนะครับที่เราจะไปกันนั่นก็คือ map เนินเขาบิฟอร์สนั่นเองเนินเขาบิฟอร์สจะมีอยู่สองจุดตรงนี้นะครับจุดแรกในเนินเขาบิฟอร์สนะครับผมเมื่อ warp ลงมาตรงนี้นะอุปสลาทิแคเลียนไม่รู้ว่าอ่านว่าไงอ่ะผมอ่านไม่ออกอ่ะให้วิ่งและหันหลังมาครับจะเจอจุดชมวิวอยู่ตรงนี้นะครับผมจุดหนึ่งและก็ด้านล่างนะครับตรงนี้ง่ายมากแค่แวบไปตรงแท่นบูชาบิฟอร์สนะครับผม warp ไปปุ๊บจะเจอเลยนะครับผมนี่เนาะสำหรับ map บิฟอร์สก็ประมาณนี้นะครับผมถัดไปนะครับผมจะไปหน้าผาแห่งเอกีนั่นเองซึ่งจะมีอยู่สองจุดนะครับผมเมื่อเรา warp มานะครับให้ pan กล้องไปทางขวานะครับแล้วก็เดินกลับไปนิดนึงก็จะเจอนี่ครับจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งนะครับผมอีกจุดหนึ่งจะ warp ก็ได้ไม่ warp ก็ได้ผมแนะนำว่าวิ่งไปดีกว่าเนาะเพราะแบบนี้มันเล็กมากอ่ะวิ่งข้ามสะพานไปครับแล้วก็วิ่งเลี้ยวขวามานี่ก็จะเจอนะครับถัดไปนะครับผมเราไปกันต่อที่ช่องเขาอิดุนนะครับช่องเขาอิดุนจะมีทั้งหมดนะครับห้าจุดนั่นเองเอาละครับมาหมู่บ้านอิดุนสิ่งแรกให้เราวิ่งขึ้นไปก่อนนะครับด้านบนจะมีจุดชมวิวอยู่อันหนึ่งนะครับอยู่ตรงนี้นี่ถ้าพี่ๆไม่สังเกตนะเดินขึ้นมาพี่จะหานานมากมันจะอยู่บนหน้าผาตรงนี้ครับหน้าหมู่บ้านออกมาแล้วก็หน้าผาบนนี้เนาะต่อไปครับไปจุดถัดไปกันดีกว่าจุดถัดไปจะอยู่ตรงนี้นะครับผมเอาละครับพอเราวิ่งมาถึงตรงนี้นะในจุด minimap ตรงนี้ที่ดูตามนะแล้วก็มันจะอยู่ตรงนี้ครับอยู่ตรงซอกหินตรงนี้นะครับผมสำหรับจุดชมวิวที่สามนะจุดชมวิวถัดไปนะครับให้เรา warp ไปที่ต้นแอปเปิลทองคำได้เลยนะครับนี่ warp มาเสร็จปุ๊บมันก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับไม่ต้องขยับตัวเพิ่มถัดไปเราไปอีกจุดสุดท้ายครับไปที่รูปปั้นยักษ์แห่งเอเชียนั่นเองนะครับ warp มาเราก็จะเจอกับจุดชมวิวเลยเหมือนกันนะครับก็ทำง่ายๆแค่นี้นะครับสำหรับช่องเขาอีดุนถัดไปครับที่ผมจะพาพี่ๆไปกันต่อนั่นก็คือในปราสาทแอสการ์ดนั่นเองปราสาทแอสการ์ดนะครับจุดชมวิวจะมีด้านล่างสามจุดแล้วก็ด้านบนหนึ่งจุดนั่นเองนะครับผมแนะนำว่าให้ warp เอ็น พี ซี ก็ได้อะจุดแรกนะครับจะอยู่ซอกบ้านตรงนี้ครับข้างอาโดให้เรานี่ดูตรงนี้ก็ได้นะครับ นี่วิ่งมาถ้าวิ่งมาจากหนังสือ skill ก็วิ่งมานิดนึงแล้วก็จะเจอตรงนี้นะครับเป็นจุดแรกจุดถัดไปอยู่ฝั่งนี้ให้เราวิ่งขึ้นมาตรงนี้นะครับหน้าเวนเลเวนฮอลนะครับผม แล้วก็จะมีเสาอยู่เสาหนึ่งให้คุยกับเสาตัวนี้นะครับก็จะเป็นจุดที่สองจุดถัดไปกระโดดข้ามไปเลยครับผมปึ๊บ อ่า พอเราข้ามมาฝั่งนี้ครับก็จะมีจุดหนึ่งนะครับที่สนามฝึกหัดตรงนี้ ใน minimap ตรงนี้นะครับอีกอันนึงอยู่หน้าสะพานเลยเราวิ่งไปตรงสะพานเลยก็ได้นะครับจุดสุดท้ายของปราสาทแอสการ์ดอยู่ตรงนี้นะครับทางไปสะพานนั่นเอง map ถัดไปที่ผมจะพาไปนั่นก็คืออูทันการ์ดนั่นเองอูทันการ์ดจะมีจุดอยู่ประมาณนี้เลยนะซึ่งมันหาได้ตามพื้นความเสร็จให้เราวิ่งออกไปทางซ้ายตรงนี้นะครับผม ซ้ายแล้วก็หักซ้ายอีกทีหนึ่งนี่จุดชมวิวมันจะซ่อนอยู่ตรงใต้บ้านตรงนี้นะครับผม นี่ก็ได้จุดแรกเสร็จเรียบร้อยไปจุดถัดไปกันดีกว่านะครับ จุดถัดไปให้ warp ตัวนี้ก็ได้ครับแก๊งม็อกตัวนี้จุดชมวิวถัดไปจะอยู่ในห้องนี้นะครับผม ห้องด้านในสุดซึ่งเราจะต้องวิ่งออกมานะครับผมเลี้ยวซ้าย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  มันเป็นห้องฝั่งนี้ไม่ได้อยู่ฝั่งข้างล่างนะเราต้องเข้ามาด้านในนะครับผมระวังหลงกันด้วย จุดถัดไปครับผมวิ่งออกไป ปั๊บนี่ มันจะอยู่ตรงนี้ในซอกหินตรงนี้นะครับผมจุดชมวิวที่สาม จุดชมวิวถัดไปนะครับวิ่งตามทางมาจะเห็นอยู่ตรงนี้นี่ อยู่ตรงลูกกรงนะครับตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวเราวิ่งไปข้างล่างจุดสุดท้ายกันนะครับ เราวิ่งมาจากทางเมื่อกี้ใช่ไหมมันจะอยู่ตรงนี้ครับนี่ให้เราเลี้ยวซอยนี้นะครับซอยแคบๆตรงนี้เนี่ยแล้วก็จะมีจุดชมวิวสุดท้ายอยู่นะครับถัดไปนะครับเราจะไปที่แยกเฮอร์โมสนะครับผม แยกเฮอร์โมสจะมีทั้งหมดหกที่นะครับผมอันแรกให้เราวิ่งกลับไปที่หน้า warp นะครับหลังจากเรา warp เสร็จ วิ่งไปหน้า warp ก่อนปึ๊บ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 นี่มันจะอยู่นี่ เห็นไหมตรงนี้เลยบางคนก็อาจจะปลดล็อกไปแล้วนะครับสำหรับใครที่แบบเพิ่งมาอะไรเงี้ย เพิ่ง warp มาแล้วเจอเอ้ยอันนี้มาสะดุดตาจังเลยแฮะแล้วก็กดคุยเล่นไปแล้วนะครับอีกอันนึงก็ตรงนี้นะครับข้ามสะพานมาก็จะเจออันที่สองนะครับผม ส่วนอันที่สามจะอยู่ตรงนี้ครับผม นี่ทางแยกตรงนี้จะเป็นแบบเนินเขานิดนึงนี่ครับจะอยู่ใต้เนินเขาตรงนี้นะครับผมอันที่สาม ส่วนอันที่สี่เดี๋ยวผมจะไปเก็บอันด้านบนก่อนละกันอีกอันจะอยู่ตรงนี้ครับผมเป็นเนินตรงนี้นิดเล็กๆหน้าไป warp ถัดไปนะครับถัดไปอีกอันนึงก็อยู่กลางสะพานเลยครับพี่พอเราวิ่งมากลางสะพานก็จะเจอกับมันเลยนะครับส่วนอีกอันนึงจะอยู่บนเนินเขาครับผมนี่ครับอันนี้คือบ่อน้ำบกดตลาดใช่ไหมมันก็จะอยู่ตรงนี้ใกล้ๆกันนะครับก็ครบเรียบร้อยหกจุดนะครับสำหรับทางแยกเฮอร์โมสถัดไปเดี๋ยวเราไปที่ซากโบราณแห่งโทรนะครับ ซึ่งจะมีอยู่ชั้นบนกับ ชั้นล่างแล้วก็ทางเข้าหน้าผานะครับว้ามาเสร็จปุ๊บให้เราวิ่งลงมานี่จะเจออันแรกนะครับผม ส่วนอันที่สองนะครับจะอยู่ตรงนี้ให้เรากดวิ่งไปเองก็ได้อ่ะ นี่อยู่ตรงนี้ เนี่ยครับ ต้องโดดขึ้นมานะ วิ่งมาจากจุดเมื่อกี้แล้วก็โดดขึ้นมาตรงนี้ก็จะเจอนะครับ อันสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวผมจะวาร์ปไปเพราะวิ่งไกลมาก วาร์ปมาเสร็จปุ๊บก็เดินขึ้นบนมานิดนึงครับ ก็จะเจออยู่ตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็จบสามที่สำหรับชั้นล่างแห่งโทรนะครับ ถัดไปชั้นบนจะมีอยู่สี่จุดนะครับผม ผมจะเริ่มจากริบูลัมแห่งดินยักษ์ละกัน วาร์ปมาเราก็เดินลงได้เลยครับ ลงมาเสร็จปุ๊บเราจะเจอเสาแรกก่อนเลยนี่เสาตรงนี้เราก็คุยได้เลย ถัดไปเราก็วิ่งไปตรงด้านล่างครับ วิ่งมาถึงนะครับ มันก็จะอยู่ตรงนี้จุดชมวิวนะครับ อยู่ในซอกหินตรงเนี้ย เนี่ยขึ้นมาจะเจอลานกว้างนะครับ แล้วก็ซอกหินตรงนี้ ถัดไป จุดที่สามเราก็เดินเลยมาหน่อยนะครับ ผมมันก็จะอยู่ตรงนี้เหมือนกันนะครับ ก็อยู่ในซอกหลืบตรงนี้ ส่วนจุดสุดท้ายครับ เราสามารถวาร์ปบอสไปก็ได้นะ แล้วก็วิ่งสวนออกมาครับ เราวิ่งสวนออกมาใช่ไหม จุดชมวิวจะอยู่ตรงนี้ครับ นี่ ตรงด้านหน้านี่เลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยสำหรับซากโบราณแห่งโทรเนาะ ถัดไปทางหน้าผาที่ถูกซ่อน เราวาร์ปไปที่สะพานลาเฟตก็ได้ครับ วาร์ปมาเสร็จปุ๊บเราเดินออกมานี่นิดนึงนะครับผม นี่จะเจอเลยสำหรับจุดชมวิวหนึ่งจุดนะครับ ที่ที่สะพานลาเฟตจะมีแค่นี้นะ ถัดไปครับ เราจะไปในส่วนของสุสานแห่งโทรกันต่อนะครับผม สุสานแห่งโทรนะครับ ผมแนะนำเริ่มจากอันแรกก็ได้ พอเราวาร์ปลงมาเราจะเจอกับจุดชมวิวตรงนี้เลยนะครับผม ถัดไปนะครับ อันด้านบนเราวิ่งขึ้นไปนิดนึงก็ได้ครับ แนะนำให้วิ่งเองนะ อันไหนใกล้ๆก็ไม่ต้องวาร์ปก็ได้ครับ อ่า วิ่งไป เดี๋ยวมันจะโดดข้ามให้เราเองแล้วเราติ๊กไว้ ข้ามมาเราก็จะเจอกับจุดชมวิวที่สอง จุดชมวิวกับสามกับสี่แนะนำให้วาร์ปเอานะครับ นี่วาร์ปมาก็จะเจอจุดชมวิวที่สามแล้วนะครับผมอยู่ตรงนี้ ส่วนจุดชมวิวที่สี่อยู่หน้าวาร์ปเลยครับ วิ่งไปเลย นี่ครับ นี่อยู่ทางขวาตรงนี้ เราก็คุยกับจุดชมวิวนี้ได้เลยนะครับ ผมก็จะเสร็จเรียบร้อย ถัดไปเราจะไปชั้นที่สองกันนะครับ มาถึงห้องนี้นะครับ จุดชมวิวแรกจะอยู่ตรงฝั่งนี้ ฝั่งด้านล่างนะครับผม ถัดไปแล้วก็วิ่งขึ้นด้านบนนิดนึงนะครับผมร้อยกว่าเมตร ไม่ต้องวาร์ปก็ได้ วิ่งเอา วิ่งบ้างเดี๋ยวอ้วบ เดี๋ยวอ้วบ นี่ แล้วก็จะอยู่มุมนี้นะครับผม ถัดไปให้เราวาร์ปไปแลนด์มาร์คนะครับผม ทางแยกสุสานนะครับผม อ่า แล้วเราวิ่งลงล่างไปได้เลยครับ แล้วก็เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายนิดนึงนะครับ เลี้ยวซ้ายนิดนึงก็จะเจออีกหนึ่งจุดนะครับผม เป็นจุดชมวิวนะฮะ แล้วก็วิ่งไปล่างสุดเลยทีนี้ จะอยู่ตรงนี้นะครับผม วิ่งเข้ามาสุดซอยเลย จุดชมวิวสุดท้ายนะครับผมของสุสานแห่งโทร ถัดไปเราจะไปที่ที่ แอสวันอย่างขึ้นนะครับ นั่นก็คือป่ากลาเซียนั่นเองนะครับผม ป่ากาเซียนะครับผม ผมก็จะเริ่มจากด้านบนลงไปข้างล่างแล้วกันเนาะ เอาวาร์ปบอสตัวนี้เสร็จปุ๊บให้เราวิ่งออกข้ามสะพานมาจะเจออันแรกครับที่อยู่กลางสะพานเนาะ จุดชมวิวที่สองนะครับผมจะอยู่บนภูเขาให้โดดจากหมู่บ้านขึ้นมาแล้วกันจะง่ายกว่านะครับ จุดชมวิวที่สอง จุดชมวิวที่สามครับผม ครับจะอยู่ในซอกหินตรงนี้นะครับผมตรงทางแยกเฮอร์โมสนะครับ ตรงนี้จุดสุดท้ายครับให้เราวาร์ปลงไปที่กำแพงนอกวงกตนะครับผม แล้วก็เดินลงมานิดนึงก็จะเจออีกจุดหนึ่งนะครับ ส่วนอีกจุดหนึ่งนะครับ จะอยู่บนหน้าผานะ ให้เรา warp ไปที่ค่ายก็ได้ครับ ค่ายชั่วคราวตรงนี้นะครับ นี่มาด้านหลังตรงนี้แล้วก็ปีนขึ้นไปเลย ปีนขึ้นมาครับ แล้วเราก็จะเจอกับอีกจุดชมวิวสุดท้ายของป่ากาเซียเนาะ ถัดไปเราไปภูเขาเอเชียกันต่อ ภูเขาเอเชียครับ ให้ warp ไปด้านล่างเลย map นี้เล็กมากๆนะครับ warp ไปที่หน้าผาทหารลาดตระเวนได้เลยนะครับ warp เสร็จปุ๊บหันหลังมาปุ๊บก็จะเจออีกหนึ่งจุดนะครับ อยู่ตรงนี้ แล้วเราก็วิ่งออกไปด้านนอกครับ แล้วเราก็หักซ้ายนิดนึงนี่ ตรงสะพานขาดๆตรงนี้ก็จะมีอีกที่หนึ่งนะครับผม แล้วก็จะมีกล่องอยู่ตรงนู้นด้วยเอาละครับ map สุดท้ายของน้ำแข็งและหุบเขาหมาป่าลึกนะครับผม ก็ต้องวิ่งเองหมดเลยนะครับ ไม่มีที่ warp เนาะ แต่ว่า map มันเล็กเนี่ย เรา warp บอสมาแล้วเราก็วิ่งมานี่ก็ได้ครับ ขึ้นเขามาก็จะเจอกับอีกหนึ่งจุดชมวิวเนาะ อีกจุดชมวิวจะอยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ ให้วิ่งขึ้นอ้อมตรงนี้มานี่ วิ่งอ้อมนี่ อ้อมมาแล้วก็มาตรงนี้ หรือว่าจะวิ่งอ้อมฝั่งนี้ก็ได้นะครับ เอาให้มันขึ้นมาข้างบนเนี้ยง่ายๆนะครับ ถัดไป map สุดท้ายแล้วนะครับผมในคลิปวิดีโอนี้หลังจากนี้ก็จะเป็นรูปภาพและนั่นคือป้อมอูทันการ์ดนั่นเองนะครับ ป้อมอูการ์ดจะมีอยู่ทั้งหมดสาม map นั่นเองนะครับ แต่ละจุดจะมีน้อยมากๆอ่ะอันแรกผมจะเริ่มจากตรงนี้เลยนักเชือดนะครับ warp ไปกลาง map เลย warp มาป้อมอูการ์ดนะครับ ให้วิ่งย้อนเข้าไปตรงบันไดตรงนั้นพี่จะเห็นเสาใช่ไหมครับ นี่แหละครับเสาป้อมอูการ์ดอันแรกอยู่ตรงนี้ map นี้จะยากนิดนึงเนาะจะต้องโดด เดี๋ยวผมจะพาเดินไปแล้วก็พาโดดเลยแล้วกันนะ จะได้ไม่งงนะครับ หรือใครมีวิธีที่ดีกว่าก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะว่า เอ้ยพี่จุดนี้จุดนั้นเรากระโดดตรงนั้นตรงนี้ได้นะครับ จุดถัดไปนะครับ มันจะอยู่ตรงนี้ จะอยู่ด้านบนนะครับ อย่าวิ่งลงไปข้างล่างนะ ให้เราเล็งดีๆ แล้วก็กระโดดไปเลยปึ๊บปึ๊บแล้วบินปั๊บนี่ อ่ะ บินมาตรงนี้แล้วก็บินข้ามไปอีกฝั่งครับ เล็งดีๆนะ พยายามบินให้ติด เพราะว่าถ้ากด C ลงบางทีกดไม่เป๊ะแล้วมันจะตกนะครับ อันนี้คือจุดที่สองของ map ป้อมโอกาสชั้นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปป้อมโอกาสชั้นสองกันต่อเลยนะกัน เดี๋ยวผมจะไปทางสแนร์ก่อนนะครับ ไปซ้ายไปขวานั่นเองนะครับผม warp มาเสร็จปุ๊บให้เราเดินลงมาครับ จะอยู่ตรงนี้ซ้ายมือเลยนะครับ นี่ แล้วเราก็คุยกับป้อมตรงนี้ได้เลย ถัดไปให้เรา warp บอสไปอีกครับ อ่ะ อันนี้ก็จะง่าย เพราะว่าจะคุยเสาอย่างเดียวแป๊บเดียวเสร็จครับผม warp คุย warp คุยแป๊บเดียวนะฮะ warp ลงมาเสร็จปุ๊บก็จะคุยกับตรงนี้ต่อนะครับ อันถัดไปก็เหมือนกันครับ warp บอสแล้วก็ไปคุยต่อนะครับ แล้วก็วิ่งออกมาตรงมุมฝั่งนี้นะครับ ก็จะมีเสาให้คุยอีกจุดหนึ่ง ถัดไปที่สุดท้ายนะครับ ป้อมโอกาสชั้นสามนั่นเอง เอาอันง่ายก่อนนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ จะอยู่ตรงนี้อยู่ด้านล่างนะครับ มาคุยกับเสาที่หนึ่งก่อน เสาถัดไปนะครับ เมื่อเราออกมาให้เรามากระโดดตรงนี้นะครับ กระโดดขึ้นไปปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ จริงๆมันมีทางทางไปปกตินั่นแหละ แต่ผมพาพามาทางยากเอง อ่ะปึ๊บกระโดดขึ้นมา ปึ๊บนี่เรียบร้อยครับพอมาถึงตรงนี้นะครับเราจะเห็นเสาแล้วให้เรากระโดดข้ามเพราะว่าเราไม่สามารถเดินข้ามได้นะครับ นี่ตรงนี้มันไม่ให้เดินนะครับพอคุยเสร็จปุ๊บ ให้เรารอไปข้างล่างแล้วก็ warp บอสไปเลยครับบอสตัวนี้ก็ได้ warp บอสเสร็จให้เราวิ่งลงล่างครับจะเห็นน้ำแข็งแผ่นนี้เนาะให้เรากระโดดขึ้นน้ำแข็งแผ่นนี้ขึ้นไปเลย ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ แล้วก็เดินเลาะนิดนึงนะครับผมนี่ แล้วเราก็กระโดดข้ามไปเสาต้นนู้นครับปั๊บปั๊บ แดดไปเอาให้หน้าชนกำแพงนะถ้าไม่ชนร่วงนะครับนี่ แล้วเราก็คุยกับ เสาตัวนี้ได้เลยนะครับผมก็จะหมดที่เรียบร้อยสำหรับแมปที่ผมไปได้นะปัจจุบันนะถัดไปก็จะเป็นในส่วนของช่องเขาแร็กนาร็อกเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้ให้นะครับปั๊บนี่ประมาณนี้พี่สามารถวิ่งไปลองดูกันได้แต่ผมยังไม่ได้บอกจุดให้นะครับ และอีกจุดหนึ่งนะครับทางแยกแร็กนาร็อกนะครับผมก็จะขึ้นภาพให้แบบนี้ปั๊บ เป็นยังไงกันบ้างครับจุดชมวิวทั้งหมดในเกมของ Legend of YMIR นะครับผมว่ามีจุดไหนบ้างซึ่งพี่ๆก็จะได้รับของรางวัลเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นในส่วนของนกแดงนะครับถ้าวิ่งครบนะ ถ้าวิ่งครบได้แน่นอนนะครับผมแต่เวลต้องสี่สิบห้าก่อนนะแล้วก็จะมีพวกนกฟ้าต่างๆมากมายที่ผมเก็บมาก่อนแล้วนะครับแล้วก็จะมีฮอนที่ไว้อัญเชิญอีกเยอะแยะเลยนะพี่ก็ลองไปสุ่มกันดูว่าได้อะไรอย่าลืมมารีวิวกันด้วยส่วนนี้นะครับผม PWFCH Channel ก็ขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กด Subscribe กันไว้ด้วยถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมส่งสีเพื่อสนับสนุนกันได้นะครับส่วนวันนี้ไปก่อนครับบ๊ายบายไว้เจอกันครับสวัสดีครับ